สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผม Max Puttipong นะครับก็สำหรับวันนี้นะฮะเราอยู่กันที่นครสวรรค์นะครับก็คือบ้านหยกนะเดี๋ยวเราจะมาชมบรรยากาศกันนะครับแน่นอนไม่พลาดแน่นอนว่าต้องมีคลิปรถไฟแน่นอนนะฮะ มาถึงนครสวรรค์ปุ๊บก็ล้างปั๊บเลยนะฮะ
ไปสองคู่เลยนะ
ขายหวยถึงบ้านนะครับผม ปาดล้างรถเสร็จฝนตก อ๋อฮอ เซ็ง
ปูหมดเนี่ย ไปเกี่ยวหญ้า
ไปแล้วฮะคนขายหวย
ทำไมน้องมิกยังไม่ไปสักที น้องมิก
กูก็เอาลวดไปล้อมให้โน่นแล้วนะ ข้างหน้าใบเป๋น่ะ
เฮ้ยเหนื่อย โอ้โหหมดโคตรเร็วอ่ะ เกลี้ยง ตอนนี้ก็ลงฟางเสร็จแล้วนะก็นอนเหนื่อย
ฮะ แม่มาถึงบ้าน เราได้ถึงบ้าน
ตกเย็นแล้วนะครับผมก็ กำลังทำกับข้าวกันนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่กดติดตามแล้วก็รับชมมานะฮะก็ไม่มีอะไรมาก นะครับผม เป็นเขยนครสวรรค์นะฮะก็ มาเที่ยวบ้านพ่อตาแม่ยายกันเนาะ